เอามาเดี๋ยวดิ
วิดีโอ
อุ้ย
มันเป็นถ่ายรูปของยาเนี่ย
เนาะ ถ่ายรูปให้เสยเอ้า
เอาไว้จ้ะ
โอเคสวัสดีค่ะวันนี้นะคะออมมุทิตาวิเศษศรีนะคะ ก็เรียกว่าได้มาฉีดวัคซีนเข็ม2แล้วนะคะ ก็สามารถที่จะเข้าไปในสถานที่ราชการได้ แล้วก็ขอเชิญชวนให้พี่น้องในเขตของเรานะคะ วันนี้ก็มีนัดของคุณหมอต้อม เรียกว่าฉีดเข็มเนี่ยมือเบามากๆเลยไม่มีผลนะคะ ก็ปลอดภัยคือเข็มแรกผ่านไปนี่ออมเองก็ไม่มีผลอาการอะไรเท่าไหร่นะคะ มีข้างเคียงเล็กน้อยเท่านั้นเองก็อยู่ในความดูแลของคุณหมอนี่เข็ม2ก็คุณหมอก็บอกว่าไม่ต้องห่วงค่ะ ถ้ามีการอะไรก็คุณหมอก็จะดูแลพี่น้องเราเป็นอย่างดีค่ะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณหมอมากๆค่ะ
ได้ นั่นได้เยอะ
เชิญชวนให้มาร่วมด้วยช่วยกันนะคะต่อสนองภายใต้นโยบายของภาครัฐนะคะ ก็ได้รับความดูแลอยู่แล้วเพราะว่าท่านก็รับผิดชอบอยู่แล้วในเขตของเราเนาะคุณหมอต้อมเนาะค่ะ วันนี้ก็โอเคนะคะ เดี๋ยวไปต่อเดี๋ยวต้องไปรอแล้วก็พอฉีดเสร็จแล้วก็ต้องมีไปรออีกใช่ไหมคะคุณหมอคะค่ะ ค่ะโอเคค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
จะกดตัวได้ละ จะไม่กดตัวได้ละ